สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในวันหยุดแบบนี้เนาะก็แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าที่บ้าน FC ร้อนกันหรือเปล่า ก็ในคลิปนี้ค่ะแอดก็ได้คัดเน้นๆเลยนะคะ ให้ตามต่อกันจากงวดที่แล้วเลยนะคะ ก็มีไม่ว่าจะเป็นสำนักของเลขปาฏิหาริย์นะคะ เลขเจาะใจลุงหวัง ผังเลขเด็ด 3 ตัวตรงพารวย ทรัพย์เศรษฐีนี คู่มือเสี่ยงโชค แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูภาพปกหนังสือของแม่จำเนียนลอตเตอรี่กันก่อนเลยนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ ภาพปกหนังสือของแม่จำเนียนให้มา 6 ตัว ก็จะมีเลข 3 นะคะ เลข 6 เลข 4 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 ก็ลองดูค่ะ ใครชื่นชอบคู่ไหนนะคะ ก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางของภาพปกหนังสือแม่จำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเลขปาฏิหาริย์ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา 4 ตัวนะคะ ก็เข้าไปเลขล่างสำหรับเลข 29 ส่วนแนวทางงวดนี้ เลขปาฏิหาริย์ของเขาให้มา 4 ตัวนะคะ เหมือนเดิมเลย จะมีเลข 0 เลข 2 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ จะมีเลขตรงกับของแม่จำเนียนก็คือมีเลข 0 เลข 8 อยู่นะคะ ที่ตรงกันเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเลขปาฏิหาริย์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของบ้านไผ่เมืองพล ผลงานแนวทางงวดนี้เจาะเลข 2 ตัวของเขาจะให้ 31 41 32 42 35 45 36 46 แนวทางงวดนี้ของเขาก็เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 4 นะคะ ส่วนผลงานงวดที่ผ่านมาของเขาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของศาลาพักใจ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้มา2คู่ชุด คู่แรกนะคะจะให้เลขเด่นมาเลข0กับเลข1คู่ที่2จะให้เลข8กับเลข9ระวังเลขเบิ้ลก็คือ 00 11 88 แล้วก็ 99 ส่วนต่อมาเป็นเลขตารางของเขาก็จะมีเลข1เลข2เลข0เลข9เลข4เลข7แล้วก็เลข8ตัวเลขก็ให้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็ลองหาแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากศาลาพักใจด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชคอันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะก็เข้าไปสำหรับเลข29เลขล่างนั่นเอง ส่วนแนวทางงวดนี้ของคู่มือเสี่ยงโชคค่ะก็จะให้มา6ตัวเหมือนเดิมนะคะจะมีเลข9เลข0เลข2เลข4เลข6แล้วก็เลข3ก็ไม่รู้ว่าผลงานแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะสำหรับ FC ท่านใดชื่นชอบก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคู่มือเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของทรัพย์เศรษฐีนีอันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปสำหรับเลขบนนะคะคือ71เนาะ ออกตัวกลับนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะก็เรามาตามกันต่อเลยแนวทางงวดนี้ค่ะเจาะเลข2ตัวจะให้12 14 16 17 24 26 27 46 47แล้วก็67นะคะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาวงกลมอยู่นั่นเองเนาะอันนี้ก็ลองดูค่ะสถิติของเขาเข้ามา2งวดติดแล้วไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากทรัพย์เศรษฐีนีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะจะเป็นแนวทางของผังเลขเด็ดอันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปสำหรับเลขบนตรงๆเลยนะคะสำนักนี้ก็ค่อนข้างเดินดีอยู่เหมือนกันแต่ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะไปนิดนึงเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาค่ะ จะให้เลข 2 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 3 เรามาดูตัวเจาะเลข 5 กันก่อนนะคะ ของเขาก็จะมี 50 51 54 56 58 59 ตัวเจาะเลข 3 จะมี 30 31 34 36 38 39 ตัวเจาะเลข 2 จะมี 20 21 24 26 28 29 ตัวเจาะเลข 7 จะมี 70 71 74 76 78 แล้วก็ 79 นะคะ ก็ FC ท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ลองสามารถนำไปเทียบชนกับสำนักดังต่างๆก็ได้นะคะ อาจจะได้แนวทางตัวเลขที่น้อยลงเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผังเลขเด็ดด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวัง ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ตัวเจาะก็เข้าไปนะคะสำหรับเลข 9229 ก็ไปออกเลขล่างตัวกลับนะคะ ส่วนเลขรองเลข 7 ก็ไปออกเลขบนด้วยเนาะแต่ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเลขเจาะใจลุงหวังให้เลข 8 เลขรองคือเลข 6 เจาะเลข 2 ตัวจะมี 81 83 84 86 61 63 64 69 ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวเลยก็จะให้ 386 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้เนาะของเลขเจาะใจลุงหวังยังจะเข้าดีเดินดีต่อไหม FC ท่านใดชื่นชอบก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากเลขเจาะใจลุงหวังด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ 3 ตัวตรงพารวยที่ FC ถามหามา อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปนะคะสำหรับเลข 3 ตัวเนาะตัวโต๊ดนะคะ เขาให้ 751 สลากออก 517 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขานะคะ จะให้เลข 8 เลข 7 แล้วก็เลข 2ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนของตัวเจาะ 3 ตัวนะคะ FC ท่านใดชื่นชอบเนาะก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้แนวทางตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ หาแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก 3 ตัวตรงพารวยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ @นางฟ้านะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางโฉมใหม่ของเขา ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ ระบุ 2 ตัวล่างนะคะ ให้มา 3 คู่ชุดก็จะมี 84 85 86 นะคะ ก็แนวทางงวดนี้เน้นไปที่เลข 8 นะคะ ของ @นางฟ้า เดี๋ยวถ้าข้อมูลชุดเต็มมา แอดเจอแอดจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้เลยนะคะ ก็โฉมใหม่ไม่รู้ว่าจะปังหรือเปล่าเนาะสำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก @นางฟ้าด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็ต้องการหาข้อมูลสำนักไหน เราก็สามารถเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหามาแบ่งปันกันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ